แชร์ความคิดความเห็นนะครับเกี่ยวกับการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสสองนะครับหัวข้อ topic วันนี้นะมีคนแสดงความคิดเห็นมาว่าจริงๆแล้วนะครับต้องให้โอกาสกับทุกคนทุกกลุ่มเพราะเป็นภาษีของประชาชนเหมือนกันนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับหลายท่านสามารถแชร์ความคิดความเห็นของท่านมาได้นะครับทุกคลิปวิดีโอเลยนะครับอ่าเห็นต่างเห็นด้วยยังไงก็แล้วแต่นะครับแชร์มาได้เลย อ่าคนนี้นะครับให้ความคิดเห็นมาว่าจริงๆแล้วนะครับในตัวโครงการเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเฟสสองหรือเฟสไหนก็แล้วแต่เนี่ย จริงๆต้องให้โอกาสกับทุกคนทุกกลุ่มเพราะมันเป็นเงินภาษีของประชาชนหากตรวจสอบแล้วเขามีคุณสมบัติตรงนะครับตรงปกนะก็ควรจะให้เขานะครับซึ่ง ผมเองก็มองเห็นด้วยนะก็ขึ้นอยู่กับการจัดสรร นะครับเรื่องเงินต่างๆนะถ้าเกิดเงินเพียงพอก็ลองจัดสรรนะครับดูว่าแจกกลุ่มไหนนะครับ ลองดูนะโดยเฉพาะกลุ่ม แน่นอนผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอ่าแน่นอนว่าคุณสมบัติเขามันต้องผ่านว่าเป็นผู้ที่ ไม่มีสตุ้งสตางค์จริงนะครับหรือผู้สูงอายุเนี่ยนะครับที่ ทำงาน เหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้วนะครับก็คือกินได้แค่เงินเงินคนชราแล้วก็กินเงินที่เก็บมานะครับพวกเนี้ยนะก็ให้พิจารณาจริงๆมันถูกเงื่อนไขครอบคลุมอยู่แล้วว่าเงินเก็บต้องไม่เกิน ห้าแสน อะไรแบบเนี้ยยังไงมันก็เข้ากรุ๊ปใครที่ผู้สูงอายุที่เงินเก็บไม่เกิน ห้าแสน นะครับก็แสดงว่าเป็นกลุ่มคนที่เปราะบางเป็นกลุ่มคน ที่ต้องการใช้เงินอยู่แล้วนะครับก็ เงิน หนึ่งหมื่น บาทก็น่าจะ เหมาะนะครับกับกลุ่มนั้นนะเพราะมันมีคุณสมบัติครอบนี่เพราะนั้นเราคัดกรองคนที่รวยๆคนที่มีเงินอยู่แล้วนะครับไปอยู่แล้วออกออกจากกลุ่มออกจากเซตที่จะต้องแจกเงินอยู่แล้วนะครับ ก็ลองดูคนนี้บอกอายุหกสิบห้าโอนไม่เป็นให้หลานโอนให้ไม่ผ่านอดได้เงินเลยควรให้เหมือนเบี้ยยังชีพนะเห็นไหมหลายคนก็แชร์มาว่าควรให้เหมือนเบี้ยยังชีพมากกว่านะครับ คนนี้บอกว่ามีใครสักกี่คน นะครับจนแต่ไม่อยากได้เงินนะครับเมื่อแจกแล้วก็แจกให้เขาไปเถอะถ้าเขามีคุณสมบัตินะครับแน่นอนว่า คนที่เข้าคุณสมบัติอะนะที่ตัดเอาแบบลงทะเบียนนะตัดลงทะเบียนไปเอาคนที่เข้าคุณสมบัติเนี่ย มีกี่คนแล้วก็เหมาะขนาดไหนนะครับ จะจำกัดอายุก็ได้นะสิบหกปีขึ้นไปนะครับลงมานะหรือหรือเปิดช่องทางให้เขาลงทะเบียนมาใหม่ก็ได้นะครับลองดูซิว่า หลายท่านนะครับใครจะลงทะเบียนเข้ามาบ้างนะครับหรือกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับก็รอได้เลยนะผมผมดูแล้วล่ะกลุ่มผู้ไม่ไม่มีสมาร์ทโฟนมาแน่นอนนะครับเตรียมความพร้อมให้ดี คนนี้บอกว่าจริงๆคนแก่บางคนลงแอปทางรัฐไม่เป็นลงไม่ได้โดนตัดสิทธิ์เฉยพอจะให้ลูกหลานลงให้ก็บอกหมดเวลานะครับไม่ได้เห็นใจคนแก่เลย ทั้งทั้งที่อายุและการตรวจสอบก็มีมาแล้วนะครับแย่มากๆออกเป็นกำลังใจให้เลยนะครับหลายท่านตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันนะครับลงทะเบียนไม่ผ่านนะครับหรือลงแล้วมาตรวจสอบสิทธิ์นะครับไม่ผ่านอีกหรือมีปัญหาอีกนะครับ คนนี้บอกว่าทุกคนต้องเสียภาษีด้วยทำไมจะตัดสิทธิ์เขาล่ะอ่านี่นะครับ นะก็แน่นอนไอ้เงินเงินที่ทางภาครัฐเอามาแจกอ่ะมันคือเงินภาษีนั่นแหละมันเป็นเงินที่กู้เข้ามาแล้วสุดท้ายมันก็จะวนเอาภาษีของประชาชนทุกทุกคนนะครับกลับ มา อ่า จ่ายหนี้เหล่านั้นนะครับที่ทางภาครัฐเองสร้างมานะ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกท่านเห็นเป็นประการใดนะ ผมมองว่า กลุ่มคนนะครับหลายๆ หลายๆคนที่ไม่ได้เนี่ยแสดงออกค่อนข้างชัดเจนแล้วก็แชร์ความคิดความเห็นมาเยอะมากนะครับว่ามีความต้องการจะใช้เงินก้อนนี้แต่เขา พลาดสิทธิ์นะครับซึ่งแสดงว่าหลายคน พลาดสิทธิ์เนี่ย เพราะเหตุการณ์เพราะเรื่องราวต่างๆนะครับเพราะเหตุผลต่างๆนานาทั้งไม่มีสมาร์ทโฟนเอ่ยทั้งทำไม่เป็นลงแอปไม่ได้นะครับหรือลงนอกเขตเวลา ผมมองว่า รอเฟส ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับน่าจะ เป็นทางเลือกหนึ่งให้กับเราเราท่านๆไปลงทะเบียนนะครับรอคอยกันเลยนะผมว่ามาแน่มาแน่แต่ต้องลุ้นนะลุ้นลุ้นว่า จะมีเงื่อนไขอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ รอกันรอกัน ไม่เกินรอ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับสาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตราหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้า ซิมม้า บัญชี บัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับ ทำเลียนแบบได้เนียนมาก สอง นะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ สาม มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆ เพื่อเป็นการซื้อใจคุณ แล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ สี่ นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็สาม ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับ ที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ